สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับแฟนวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-site Focus พิกัดข่าวนะคะเช้านี้เรารายงานผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากฝนตกหนักหลายพื้นที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาบางจุดเป็นพื้นที่ลุ่มเนี่ยนะคะน้ำท่วมแน่นอนค่ะแต่นอกเหนือจากท่วมแล้วผ่านไปบางจุดมีภาพของท่วมแล้วขังด้วยนะคะพิกัดนี้ชมภาพกันหน่อยผ่านทางแอปพลิเคชัน C-site รายงานจากขอนแก่นค่ะเนี่ยค่ะท่วมและขังด้วยนะคะจุดนี้ก็คือชุมชนเหล่านาดี สิบสอง อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ ท่วมขังก็ได้รับความเสียหายไปตามๆกันสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดตอนนี้น้ำลดนะคะแต่ความเสียหายยังเกิดแล้วคนในชุมชนที่นี่หลายคนได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า คือตกงาน เครือข่ายชาวบ้านก็เลยจับมือกันนะคะช่วยเหลือกันในการแบ่งปันข้าวกล่องให้กับชุมชนมิตรภาพจุดที่เกิดน้ำท่วมค่ะคุณผู้ชมคือจากชุมชนเหล่านาดี สิบสอง เอาข้าวกล่องไปแบ่งปันให้กับชุมชนมิตรภาพที่เกิดน้ำท่วมนะคะภาพนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะน้ำขังจนทำให้ได้รับผลกระทบไปหลายครัวเรือนสำหรับที่ชุมชนมิตรภาพนะคะลองฟังเสียงฟังบรรยากาศการช่วยเหลือกันที่เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ
วันนี้ครัวปันสุขเราทำข้าวกล่องไปแจกให้กับชุมชนมิตรภาพคุ้มโรงสีนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมออกไปไหนมาไหนลำบาก เราก็เลยช่วยเหลือหนึ่งมื้อด้วยการทำข้าวกล่องไปแจกนะคะ จากครัวปันสุขชุมชนเหล่านาดีสิบสองเราก็จะผัดกะเพราไก่ผัดกะเพราหมู แล้วก็ทำไข่เจียวให้เด็กๆนะคะจำนวนร้อยกว่ากล่องค่ะ ไข่เจียวสำหรับเด็กๆหอมค่ะ หอมอร่อยทำใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ อีกสักหน่อยเราก็จะนำไปแจกที่ชุมชนมิตรภาพคุ้มโรงสีนะคะ เพราะเจอปัญหาน้ำท่วมหนักมาก
ตอนนี้มารอกันห้าสิบคนแล้วค่ะ
ฮะตอนนี้มารอแล้วเหรอ
ใช่ ตอนนี้ชาวบ้านรอกันประมาณ
โอ้ย
ห้าสิบหกสิบคนแล้วค่ะทยอยกัน
เรารีบทำรีบทำเรารีบทำเรารีบทำเราเห็นคนมารอรับข้าวก็ชื่นใจนะคะ วันนี้น้องเก๋เป็นสา
เนี่ยค่ะเห็นคนมารอก็ชื่นใจนะคะพี่ๆจากชุมชนเหล่านาดี สิบสอง อำเภอเมืองขอนแก่นนำอาหารน้ำดื่มไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนมิตรภาพชุมชนมิตรภาพนี่เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ชุมชนริมทางรถไฟในเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะจุดนี้มีครัวเรือนกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ หลังคาเรือนประชากรนับแล้วนี่กว่า แปดร้อย คนเลยนะคะเจอปัญหาน้ำท่วมบ่อยมากค่ะเพราะว่าจุดนี้อยู่ใกล้กับบึงด้วยเวลามีฝนตกลงมาหนักๆน้ำในบึงก็เอ่อมาท่วมนะคะผลกระทบแรกคือชาวบ้านไม่สามารถสัญจรเข้าออกชุมชนได้จะไปทำงานจะไปหาซื้ออาหารลำบากค่ะโดยเฉพาะเรื่องการหาซื้ออาหารคือช่วงนี้หลายคนขาดงานขาดรายได้ด้วยส่วนใหญ่เป็นแรงงานนอกระบบไม่มีสวัสดิการดังนั้นตอนนี้ภาพที่จะดูแลกันได้ก็คือคนจนเมืองนี่แหละค่ะดูแลกันเองคุณผู้ชมคะเข้าใจกันและกันแล้วก็พยายามที่จะหาทุนทรัพย์หาข้าวของมาแจกจ่ายแบ่งปันกันในสถานการณ์นี้นะคะ